สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะทำแกงหัวปลาแซลมอนนะคะ แกงแบบอีสานนะคะ เราจะตำพริกแกงก่อนเลยค่ะ ใส่พริกลงไปตามชอบ ใส่ตะไคร้ ใส่กระเทียมไทย ตำทุกอย่างให้ละเอียดนะคะ พอละเอียดดีแล้วเราก็จะใส่หอมแดงลงไป หรือจะเป็นหอมแขกก็ได้ค่ะ ตำให้ละเอียดเช่นกันค่ะ พอทุกอย่างละเอียดแล้วเราจะไปดูวัตถุดิบของเราทั้งหมดนะคะ ก็จะมีหัวปลาแซลมอนที่เขาเลาะเอาเนื้อออกไปขายแล้ว ก็จะมีพวกก้าง พวกเศษเนื้อ ยังมีเนื้อเยอะอยู่นะคะ เราก็นำมาตกแต่งตัดที่มันไม่สวยออก แล้วก็นำมาทำเป็นแกงนะคะ ก็จะมีผัก ผักตามชอบได้เลยค่ะ ก็จะมีพริกแกงของเรา แล้วก็มีเกลือ แล้วก็มีผงชูรสนะคะ ต่อไปเราจะไปทำการแกงค่ะ เราใส่ปลาแซลมอนลงไปนะคะ ใส่พริกแกงของเราลงไปค่ะ ปรุงรสด้วยชูรสแล้วก็เกลือนะคะ จากนั้นก็เติมปลาร้าไปนิดนึงก่อนค่ะ แล้วก็คนให้ทุกอย่างมันเข้ากัน พอคนทุกอย่างมันเข้ากันดีแล้ว เราก็จะใส่น้ำล้างครกที่เราตำพริกเมื่อกี้นะคะ ลงไปให้ท่วมปลานะคะ หลังจากนั้นเราก็จะเขี่ยปลานิดนึงเพื่อให้มันจมลงไปในน้ำนะคะ แล้วเราก็จะปล่อยให้เดือดค่ะ ปลาแซลมอนจะเป็นปลาที่สุกง่ายนะคะ พอเดือดสักพักหนึ่งเราก็ชิมรสดูค่ะ ขาดเหลืออะไรเราก็เติมลงไปนะคะ จากนั้นเราก็จะใส่ผักกวางตุ้ง ใส่ผักชีลาว ใส่ใบแมงลัก ใส่ถั่วหวาน ใส่ใบมะกรูด แล้วก็ค่อยๆกดผักลงไปนะคะ อย่ากดแรงเพราะว่าเดี๋ยวปลามันจะเปื่อย นั้นก็ปล่อยให้น้ำมันเดือดไปเรื่อยๆ จนผักของเราสุกดีนะคะ จากนั้นก็จัดจานเสิร์ฟได้เลยค่ะ เดี๋ยวเราจะมาชิมกันนะคะ เนื้อปลาแซลมอนของเขาจะเป็นปลาที่สุกง่าย แล้วก็มีมันแทรกนะคะ ทานไปพร้อมๆกับผักและน้ำ อร่อยมากๆเลยค่ะ ถ้าใครไปแมคโครให้ลองไปตรงแผนกของสดนะคะ เขาจะแล่ใส่ถุงไว้ เขาจะเอาเนื้อไปขาย แล้วก็มีส่วนหัวไว้ ส่วนหัวก็ไม่ใช่ว่าหัวอย่างเดียวค่ะ มีส่วนเนื้อเยอะเหมือนกันค่ะ แอดมินซื้อมาถุงนี้ 158 บาท คุ้มมากๆเลยค่ะ พบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้า สวัสดีค่ะ